เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในสุพิซูเกมเมอร์กับ Minecraft มินิ game Capture the Flag กันอีกแล้วนะครับ อีกแล้วหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างจะนานนะ ผมไม่ได้เล่นมินิ game นี้มานานมากนะแต่วันนี้เราก็กลับมากับมินิ game นี้ครับ คือผมเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเรารู้สึกว่า Capture the Flag เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันมากนะครับ คือมีหลายคลาสนะครับให้เราได้เลือกสรรนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ แล้วก็ไม่มีเครดิตนะครับ ก็จะมีแค่4คลาสนะครับให้ได้เลือกสรรนะครับ รู้สึกถึงความต่างชั้นนะฮะนี่ครับคือสายที่ผมคิดว่าในบรรดาเนี้ยที่โกงที่สุดในสายตาผมนะตอนนี้นะคือสายนี้ครับ น้ำยาเยอะมากเยอะโคตรโคตรแบบโคตรเยอะ คือผมเคยสู้สายนี้ครั้งหนึ่งโคตรโคตรเจ็บอ่ะเนี่ยมาเห็นดู แม่หนีไปไหนหนีไปไหนปายาแล้วหนีนะครับไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเราวิ่ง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 ในเวลาวิ่งอู้หูยานี้แหละโกงสุด <laughs> เฮ้ยไม่โกงมากนะก็ถือว่าแต่ยานี้คือเจาะเกาะไงเจาะเกาะทุกคนเลยนี่จะปาใส่ผมอีกไหมเนี่ย เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มโอ้โห โอ้ my gosh <laughs> ปาแรงมากนะฮะมองแรง เฮ้ย อยู่จะวิ่งไปไหนจริงๆผมตามคนนี้เสียเวลามากโอ้โห ไปไหนไปไหนเฮ้ยจะ กิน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 โอ้ยเพื่อนไปช่วยหน่อยสิเพื่อนวิ่งผ่านทำไมเนี่ยเออล้ม โอ้ นี่แหละครับความโหดของสายนี้นะครับจริงๆเป็นแค่การแสดงนะครับ <laughs> ไม่ใช่แสดงแล้วมั้งนะครับ <laughs> โอเคมาเรามาเริ่มกันต่อกันเลยดีกว่านะครับวิ่งไปนะฮะ สายนี้ก็พาผม score death 1ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> แม่คืออุตส่าห์ว่าจะการสายนั้นแบบเป็นขวัญตาแก่ท่านผู้ชมซะหน่อยนะโอ้โหแต่น้ำยาเยอะเกินไปนะบางที ดูจากการปานี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองพาสายอื่นนะแต่อันนี้ผมอยู่สาย heavy ก่อนนะคือสาย heavy เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีอุปกรณ์อะไรพิเศษเลยนะคือไม่มีอะไรพิเศษไปจากสายอื่นๆนะครับ โอเคเดี๋ยว โดดขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไงอันนี้คือโดดได้นะครับ ถ้าใครเห็นตัวของเอ้ยจะไม่ได้แบบตกใจเอ้ยเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนครับโอ้โหขออธิบายให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับอ๋อ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โหโดนตีลงมาเลยนะจบสิ้น มหังกะไม่ไหวแล้วนะเล่นหลังกันจังเลย อู้เพนก่อนนะฮะใจล่มๆใจล่มๆนะฮะอู้เดี๋ยวผมโดนอะไรเนี่ย ใช่ครับเป็นหนึ่งในสายหนึ่งครับที่ตัวเปล่าแหละตัวเปล่านะครับแต่ว่าน่ากลัวตรงที่ว่าอุปกรณ์เขาเยอะนะครับ คือการโดนจับของสายนี้ถือว่า จบนะครับแต่ว่าถ้าสมมติคือเหมือนเป็นสาย assassin นะครับโจมตีแรงมากนะครับแต่ว่าอ่อนแอนะครับ เดี๋ยวเจ้าโอ้โหตกใจเนี่ยเห็นไหมต้องหดได้ด้วยนะโคตรโหดอะสายนี้อยากมีไปใช้บ้างสักครั้งนะฮะ แต่ค่อนข้างจะจนนะเลยไม่มีใช้นะโดดเพลินไหมพวกเพลินไหมเพลินไหมเพลินไหมถามผมที เอาหายนะฮะ ให้มันได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไม่ได้จะร่อนนะฮะ คือธงเนี่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยธงนี้ป่ะนี่อันนี้ธงเปล่า จะโอ้โหใครก็ว่า สายนี้ก็เจ็บได้นะครับ ต่อไปครับสาย Archer นะครับ Archer ก็จะมีโอ้โหธนูนะครับ เน้นพันรัวๆเลยนะครับ แล้วก็มีสาย Medic นะครับ สาย Medic นี่ไม่รู้ชื่อ Medic ทำไมนะครับ ดูอุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับลองเล่นสักครั้งนะ Medic ครับนะครับ โอเค นี่คืออะไร <coughs> อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวลูกระเบิดนะครับ หรือลูกคิวเนี่ย เดี๋ยวลองใช้กับทั้งสองคนเลยกันใช้กับพวกนะครับ มีอธิบายไหมไม่มีนะครับ Medic ซ้อนนะครับ คิดว่าตีแล้วศัตรูจะ <laughs> หายดีหรือไง โอ้ตั้งชื่อสเท่เชียวนะ ไม่ได้อย่างเงี้ยดูชุดครับ ชุดนี้ แจ่มเจง อันนี้สเต็กคือไว้ฮิวเนาะ แต่สเต็กเนี่ยเยอะเยอะใช้ได้เลยครับ <coughs> อันนี้ดี อันนี้ดี เอาเดี๋ยวเวลาบินนะครับ บินเนอะ ไหนลองปาดูสิ เดี๋ยวผมลองปาเข้าศัตรูก่อนนะครับ อันดับแรก เพื่อนเราไปแล้ว นี่ไง ฮึบ โอ้ ก็คือเป็นเว็บนี่เองครับ ที่เป็นเอาไว้เข้าดูการ์ตูนดูหนังฟังเพลงนี่มันเว็บ <laughs> ไซต์ มุกแป้งนะเนี่ยเรานี่ไงเพื่อน ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมได้ยินว่าผมเนี่ยโดนยิงช็อตหนึ่งช็อตหนึ่ง dead เลยเหรอ ทำไม Archer มันโกงขนาดนี้ Archer โหดขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย ไม่ใช่สายอื่นซื้อมาใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้ เลยดูอ่อนแอไปเลยนะครับ คือผมเคยโดน Archer ยิงครั้งนึงเหมือนกันครับ แต่ว่า ครั้งนึงก็ dead เหมือนกันต่อให้ผมเป็นสายระดับ อะไรนะ heavy ครับ คือชุดเพลงทั้งชุดก็โดนเหมือนกันนะ ส่วนสายนี้ครับคือเป็นสายที่ Soldier นะ เป็นสายปีนนะฮะ กดคลิกขวาที่บริเวณกำแพงครับ ตรงไหนก็ได้ครับ เน้นย้ำว่าตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็สามารถเด้งขึ้นนะครับ ตามระดับสูงของกำแพงได้เลยนะครับ แม่เป็นสายที่มีประโยชน์พอตัวเหมือนกันนะครับ ใช้หนีได้นะฮะ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ช่วยพวกก่อนไหม พวกเราสีอะไร สีแดงใช่ไหม วิ่งตามไปก่อนครับ โอ้ my god เพื่อน อย่าให้เพื่อนเรา dead นะครับ ถ้าเพื่อนเรา dead หมายถึงทุกอย่างจะกลับสู่ โหมด original นะ เพื่อนไปเร็ว เพื่อน เราจะต้องทำให้ได้ ไปเร็ว เพื่อน เพื่อนเป็นอะไรอะทำไมเพื่อนไม่ไป เออจ้ะโอ้ โดนล่องหนเหรอ ขอโทษเพื่อนที่ฉันไม่เห็นเจ้านะ ขอโทษจริงๆ เพื่อนไปได้แล้วมั้ง ไปได้มั้ง ไม่ต้องร้อนขนาดนี้ก็ได้ ไปเร็ว ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ โอเค ในเมื่อเพื่อนเรายังไม่ไปนะ เดี๋ยวเราไปขโมยธงบ้างดีกว่านะครับ ไปกันเถิดนะ ดูซิว่าเราจะปีนไปเอาธงที่ไหนได้บ้างนะครับ Let's go let's go เดี๋ยวเดี๋ยวชุดเพชรเนี่ยพวกเราใช่ไหมพวกเรานะครับ นี่เราไม่จำเป็นต้องพึ่งนะครับ เรามาแบบตรงกลางอะนะไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหม <laughs> โคตรเทพนะฮะ ตรงฟองน้ำไม่ต้องครับ โอ้โห อ่อนแอนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนนี้ยังพึ่งอยู่เลยนะฮะ โอเค ธงน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ไปเร็ว ไปเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ความเห็นของผมอยู่ที่ไหน จะเดี๋ยวการเอาตัวรอดก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับปีนขึ้นตรงนี้ปีนขึ้นตรงนี้ โอ้ โอ้ขอฮิวแป๊บนึงนะ โอเคกลับไปช่วยเพื่อนกลับไปช่วยเพื่อน เพื่อนไหวไหมเดี๋ยวแกเด้งขึ้นทำไม เดี๋ยวโอ้โหไม่ก็ผมมาผิดที่แล้วล่ะ <laughs> มาช่วยผิดคนนะฮะ โอเค ธงอยู่กับใครเนี่ย คือธงตอนนี้เนี่ยไม่อยู่ที่ฐานแล้วเพื่อนเราไม่เอาธงไปเก็บหรอครับ เพื่อนทำไมไม่เอาธงไปเก็บ เอาธงไปเก็บสิเพื่อนเพื่อน เพื่อนทำอะไร ตามเพื่อนไปครับเพื่อนอาจจะเอาธงไปเก็บไปแล้วเพื่อนอาจจะแบบป้องกันตัวเองไง อะไรใครทำลายพวกใครทำลายพวกใครทำลายพวกเรา ฮือ ฮือฮือโอ้โหรูทเพื่อนมาหลายครั้งแล้วนะ โอเคนะคิวก็3นะเดทยัง4อยู่เลยเฮ้ยเดี๋ยว เราต้องปกป้องแบบกระชั้นชิดกระชั้นชิดไปก่อน ย่าโอเคครับ ได้1ครั้งแล้ว อะไร กินครับ เอ้ยนี่ยังไม่ได้กินอีกเหรอกินสิ มาเมดิก็ไม่ได้เหอะ โหทำไม มันแลดูแบบวุ่นวายเนาะ เฮ้ยหนีไปไหนครับเดี๋ยว พลิกหลังนี่มันอะไรกัน เดี๋ยวเพื่อนเห็นฉันบ้างจบไม่ เพื่อนไม่พวกไม่ เจียม กินก่อนกินโอ้โหเกือบ โอ้โหใครแตบหลังฉันวันเนี้ยโอเคไม่เป็นไรนะครับเราให้ความสำคัญกับตัวโอ้โหปายาแบบ เยี่ยมให้มันได้ครับ นี่เสื้อเหลืองคนนี้ประเด็นเลยตีเราบ่อยมากโอ้ โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่า Snowball มีประโยชน์กับวันเนี้ยแหละ เดี๋ยวเพื่อเราโดนคิวแล้วนะครับ โอเคขึ้นไปฮึบ อุ้ยปีนขึ้นทำไม ธง เขาขโมยธงอีกแล้วเหรอเนี่ยอ๋อยังไม่ขโมยนะครับ Hello my friend สายนี้สู้ยากมากครับ สู้ยากมากแต่ว่าเราก็ต้องสู้นะครับเราขึ้นไปซะขึ้นไปแล้วขึ้นไปปลอดภัยไว้ก่อน ขึ้นมาก็ไม่ได้ช่วยเลยยาก็ไม่มี มาเรามาลาดคิวดีกว่ามา โอเควิ่งก่อนวิ่งก่อน เขาเรียกว่าโจมตีแบบด้านข้างด้านข้างแบบขนาบข้างนะครับคือเลือดเราไม่ไหวไงเลยโจมตีแบบ เชิงแบบช่วยครับเชิงช่วยแต่ไม่ช่วยครับมันหมายความว่ายังไงวะเนี่ยไอ้นี้ไอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเค แม่ผมว่าสายเนี้ยโอเคแล้วนะครับรู้สึกเลิศ <laughs> เดี๋ยว กินกินกินลืมไปเลยว่าเคยมีสเต็กนะฮะปึ๊บโอ้โหเจ็บนะฮะ โอ้เจ็บเคิร์ด วิ่งไปไหนนะเพื่อน น้ำยาเหรอ น้ำยามันใช้กลางอากาศไม่ได้หรอกนะ เอาหาย น้ำยาเขายังเยอะอยู่เลยครับเนี่ย โดดอะไรครับโดดอะไรโอ้โหปลามั่วเลยนะปลามั่วเลยนะเฮ้ยใครปลายาหิวให้วะขอบคุณมาก โอ้ผมว่าสายเนี่ยแหละสาย medic นะฮะ medic ของจริงเขาต้องอย่างนี้นะฮิวได้ทุกคนนะ ไม่เว้นแต่พวกและศัตรูนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย ทางอะไรเนี่ย เดี๋ยวมองผมว่ามันไม่เสียงไม่ใช่เสียงปกติเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวใครปล้นธงไปแล้ววันนี้ ลุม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  เร็ว เร็วไปเร็วโอ้โห มหากรรมลุมนะฮะ โอ้เจ็บ อุ้ยไม่เป็นไรฮะ ตามไปเร็วตามไปเร็วครับเดี๋ยวผมจะวิ่งลัดไปนะครับวิ่งไปอย่างงี้ โอเคน่าจะทันมั้ง ทันเปล่า เดี๋ยวเราไปดักตรงนั้นดีกว่าไปดักตรงนั้นไปดักตรงนั้นนะฮะ โอเค ไปดักตรงที่เขาใช้สวมธงกันนะครับ ตรงไหนว่าบริเวณนี้บริเวณนี้จำได้ โอ้ขึ้นไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไม่ได้แล้ว ปุ๊บโอเคครับ เดี๋ยวโอ้โหไอ้นี่ก็เกินความจำเป็นเกิน ใช่ไหมล่ะโอ้โหเดี๋ยวขอหิวแป๊บนะ บิน โอ้โห ข้อเสียของสายนี้นะครับก็คือ ปีนกำแพงอากาศไม่ได้นะครับต้องปีนกำแพงเลียวเท่านั้นนะครับ แหม่ให้มันได้อย่างเงี้ย ไม่ตรงไม่เอาเลยครับ พอกันทีนะฮะเฮฟวี่ดีกว่านะฮะ หัวร้อนหัวร้อนนะครับไปบุกกันเลยจริงๆผมว่าสายไหนที่มีเนื้อเยอะเนี่ยดีมากนะครับเวลาใช้ต่อกรกับสายที่มีน้ำยานะครับ เพราะว่าสายน้ำยาเนี่ยคือปลาแล้วเจาะเกาะไงคือเลือดเนี่ยไม่ ชุดเกาะเนี่ยไม่เกี่ยวนะเจาะอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นผมว่าสายเนี่ยแหละ work สุด <laughs> สายชุดเกาะแหละ work สุดนะครับแต่ไม่เป็นไร เราเน้นอินดี้นะครับอินดี้ไปก่อน เราไปอู้ตอนนี้ธงเท่าๆกันแล้วครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนเอาธงสุดท้ายให้เอง ไปเร็วโอ้โหเพื่อนเราธงมาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วย support เพื่อนแล้วกัน เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน ไอช่วยอยู่ เว้ยโอ้โหพวกชุดเปล่าเยอะมาก โอ้โหน้ำยาเยอะมากครับท่านผู้ชม มา ขายมาขายมา มาครับเล่นชุดเปล่าก่อนเลยครับ ของสบายเลย อันนี้ warp เหรอ warp เหรอ warp เดี๋ยว warp อย่างนี้ไม่เอา นินจา ชุดเปล่าก็ชนะได้นะครับ นินจาหนึ่งว่าถือว่าเป็นสายน่ากลัวไป <laughs> คือผมซื้ออย่างสายอื่นไม่ได้เลยล่ะโอ้โหแลดูจนนะเนี่ยเรา โอเคครับดู random card อ่ะ random card อ๋อนี่ random ให้เรียบร้อยนะแต่ว่าเราไม่สามารถใส่ card นั้นได้นะครับจบนะ <laughs> random มาทำไมเนี่ย ยิงได้ไหมพวกโอ้เดี๋ยวพวกเราโดนอยู่นะครับ โอ้เพื่อนเรา kill ได้ เยี่ยม very good ไปเราไปบุกกันต่อกันเลยดีกว่านะ โอ้ฮะ เพื่อนเรา dead เหรอ What one shot dead โอ้7 kill อะไรล่ะนี่มัน dead นะเนี่ย <laughs> GG จะ GG นะฮะ โอเคครับ <laughs> พูดไม่ถูกจริงๆพูดไม่ออกบอกไม่ถูก คือประมาณว่าสายผมนี่มันดูอันแอร์เนาะอุ้ย map อะไรสวยมากแบบนี้ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นะครับเดี๋ยววิ่งไปดูชม map นิดนึงนะครับเฮ้ย map สวยสวยมากเฮ้ยกลับไปแป๊บนึงได้ไหม โอ้ map สวยมากเมื่อกี้ลืมถ่ายมุมสูงครับ สวยจริงๆป้อมแห่งราชาเลยนะเนี่ย หารูปทำหน้าปกแป๊บนึงครับคือชอบมาก งอ โคตรเท่ เหมือนค่ายเลยครับแหมค่ายค้างแรมหรือเปล่า แจ่มจริงๆสวยๆ จริงนี่วิ่งชมเนี่ยขอซนนิดนึงนะครับซนวุบเอาเจ้า รูปพื้นมันไม่ค่อยดีครับเอารูปถ่ายทางการนะส่วนที่เห็นสแลชอะไรกันนี่ก็เป็น เหมือนคล้ายๆคำพูดเร็วๆครับ เห็นไหมแต่อ๋อนี่คือเป็นคำพูดแบบพิมพ์นะครับอ๋อปึ๊บปึ๊บ อย่าไปพิมพ์มากนะครับ อ๋อนี่คงจะได้ยินทุกคนนะครับแต่ถ้าสมมุติเราพิมพ์ปกติเนี่ยน่าจะได้ยินเฉพาะในทีมนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคือสเต็กนี่เท่าที่เห็นในรอบที่แล้วนะก็คือเป็นสเต็กที่ใช้เพิ่มเลือดนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าที่เก็บธงเนี่ยเราเก็บไว้ไหนกันนะครับ โอเคผมว่าสายที่ peak ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสาย Soldier เนี่ยแหละครับมาดีสุดละ peak มากนะครับใช้สำหรับ warp บินได้ใคร warp ขึ้นมาวะเนี่ยโอเคไปเราบุกกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยโอ้โหไม่คัด เดี๋ยวโอ้โหวิ่งไปไม่สนใจใยดีกับคนไม่มีค่า นี่เจ้าเห็นค่าไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอใช่ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าจงยอมรับสารภาพมาซะดีๆเจ้าอยู่ไหนวะ เดี๋ยว โอ้โดนขังเหรอ โอ้โหคนโดนขังครับท่านผู้ชม โอ้โห อูโดนขังคนโดนขังโดนขังโดนขังอ้าวหาย นี่ไงเห็นแล้ว จื้อไม่ได้คิวเนี่ยจะ โอ้โหนี่สายขังคนได้เหรอโคตรโหดอยากได้สายนี้สักครั้งจบโดดไปดิจิตอลโดดไปดิจิตอล เอามาขอคิวนี้ขอคิวนี้ได้โปรดเพื่อนเพื่อนเพื่อนแสนใจดีโอ้โหทำไมมันอึดจังวะ นี่ชุดหนังจริงเปล่าวะครับเนี่ย โอ้โหเจ็บ เจ็บมาก เป็นสายที่ทั้งอึดทั้งน่ากลัวนะฮะ นี่ปีนไปไหน โอ้โหซีดเลยนะเนี่ย คุยกันหน่อยสิคุยกันหน่อยโอ้โหนี่สายแอดมินหรือไงวะเนี่ย โคตรโกงเรื่องเลือดนะฮะเรื่องโกงนี้ เดี๋ยว เพื่อนเปิดฟ้าฮะ โอ้สงสัยเมื่อกี้ฟุกนะฮะโอเคมาเฮ้ยรอบนี้มาดีนะคิว2แล้วยังไม่เดทเลยเดี๋ยวไปดูช่วยเพื่อนกัน อุธงโดนเอาไปแล้ว เอาไม่โดนเอาไปแล้วเหรอเพื่อนปกป้องได้นะโอ้สายนี้ก็โอ้ จะโอ้เจ็บ กินแป๊บนะฮะโอ้ไม่ไหวแล้วขอกลับ ตัวกลับใจนะฮะ มันอะไรฮะอะไรปะจะโอ้โหโอ้โหเลยโอ้โหเลยโอ้โหเลยมาเน่ มาเน่ ไปไหนเฮ้ยเจาะโดดแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเฮ้ยอะไรกัน <laughs> ตามเข้าไปครับตามเข้าไปคนในฐานนะเขาผมว่าเขาจัดการได้นะครับ ความแหลกก็ไม่ออกใครเหมือนกันนะครับ โอเคเราอย่าโดดไปตรงนั้นครับให้โดดไปทางนี้นะครับทางนี้ปลอดภัยกว่านะครับ ไม่งั้นเราจะโดนรถไฟเขาแล้วจะอุ้ยโดดไปดิจิตอล สู้กับพ่อมดก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ จะอู้หูใครวะ ระเบิดผมมาไกลสุดขอบโลกเลย จะโอ้จะ โอ้สายฟ้าเหรอ ไปแล้วไม่ยุ่งเดี๋ยว <laughs> พ่อมดนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยครับแหม เดี๋ยวพี่พ่อมด ผมจะต้องล้างแค้นพี่ให้ได้นี่ครับ คือถ้าผมติดขอบทะเลแบบนี้ผมขึ้นได้ไหมเฮ้ยได้เหมือนกันนี่นาเฮ้ยได้อย่างนี้ เดี๋ยวนั่นธงใครวะเนี่ย ธงสีฟ้าพวกเรานี่หว่า นี่ครับสายเอ้ยเดี๋ยว โห Archer เดี๋ยว Archer นี่ผมสงสัยมากเลยขอเล่นสักครั้งหนึ่งนะครับคือโจมตีทีเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ยจริงอ่ะขอร้องหน่อยครับ เฮ้ยถ้าสายมันโหดขนาดนี้ผมอยากเล่นมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันอะไรวะเนี่ย โอ้ my god ฟ้าผ่าประจันหน้าเลยนะครับ ยิงไม่โดนยิงไม่โดน ไม่ตายนี่หว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนอื่นเขายิงแล้วตายช็อตเดียวด้วยนะ one shot ด้วยนะ What นี่สายผมประดับหรือยังไงฟ้า เฮ้ยทำไมอ่ะน้อยเนื้อต่ำใจเหลือเกินครับ สายคนอื่นเขาแบบโจมตี2ทีเดียวนะฮะ ผมพลาดอะไรไปปะ ไอ้นี่ก็วิ่งขึ้นง่ายเหลือเกินครับ เป็นสายที่อัญเชิญเขาเข้ามามากนะครับ โอเคพอแล้วพอเลิกนะครับเปลี่ยนเป็น เหมือนเดิมเลย โห Enable นะฮะ ไหนลองดูสิลองดูแต่ละสายดูนะครับ อันนี้คือ โอ้อันนี้คือต้องการคิวด้วยนะเนี่ย Necromancer Mage อ่ะลองดู Mage สิครับโอ้ไม้เท้าเพียบเลย spell เพียบนะครับ นี่อะไรสายอะไร แต่ละสายแจ่มจริงๆโอเคผมขอเปลี่ยนสายแล้วเป็นสาย Heavy ไหมเอา Soldier ดีกว่าครับเอาสายที่คล่องตัวไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้ออกจากฐานเลย อย่าให้เขาขึ้นอย่าให้เขาขึ้นโดยสวัสดิภาพนะครับโดยสวัสดิภาพอย่างนี้จบนะครับ ทันอยู่ทันอยู่ เดี๋ยวโอ้โหตกใจหมดคิดว่ามาบุกอีกแล้วนะครับบุกเยอะเหลือเกิน โอเคอย่างแรกนะครับตอนนี้สีอะไรเราสีแดงเฮ้ยถือว่าเรานำอยู่นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปเอาธงเขาดีกว่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเรากับเพื่อนไม่รู้จักกันโอ้โหใครตีหลังผมวะเนี่ย เดี๋ยวเมินผมอะผมโดนเมินเนี่ย ตีแล้วตี ได้อีกหนึ่งคิว นี่ผมจะเอาคิวเป็นหลักยังไงวะเนี่ย นี่พวกเราอ่ะ โอ้พวกเราครับท่านผู้ชม แม่พวกเรามาอยู่ในหอคอยนี้ได้ไงวะเนี่ย มีทางขึ้นเหรอ ไหน อ๋อ เข้าใจแล้วหรูอ่ะ คนหรูอ่ะหรูจังเดี๋ยว ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วโอเค หอคอยคนหรูเลยครับท่านผู้ชม แม่แจมเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คนด้านล่างนี่ผมว่าไม่ใช่แล้วนะเล่นอะไรเนี่ยฮะ ผมเป็น ผู้พิทักษ์คุณธรรมก็ไม่ใช่ด้วยนะครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อึบจึ๊บ อุ้ <laughs> ยผมอยากอยู่กับสายตรงนี้มากเลยใจเย็นพวกเราพวกเดียวกันนะจ๊ะ โอเค ลงไปครับ เดี๋ยวผมขึ้นมาตรงนี้หน่อยอยากถ่ายรูปหน้าปกนะฮะ นี่ของจริงเขาอยู่กันอย่างเงี้ย อยู่ยิ่งอยู่นิ่มๆสไตล์คนไทยนะฮะขึ้นไปไม่ได้นี่นะ ตรงนี้น่าจะขึ้นได้นะฮะ ขึ้นไม่ได้เหรอได้ ไม่ยังไม่สวยนะภาพยังไม่ค่อยสวยพอเอ้ยตรงนี้เพื่อนเล็งพอดีเลยนะฮะ โอ้ถ่ายไป100ช็อตเลยดีไหมเนี่ย <laughs> เราไปเลือกรูปเอาทีหลังนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนไม่ใช่แล้วเจ้าไม่ใช่แล้วเจ้าเป็นใครกันนี่โอเคช่างเขานะครับเขาวิ่งไปแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวไปนั่นดีกว่า เอาเพื่อนมาได้ไงวะเนี่ย ปะเจ้าปะเจ้าปะเจ้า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 ปะเจ้าเจ้ามันยอดมากอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้เสียงแหบไปหมดแล้ว เรามี support อยู่เรามี support เพื่อนอยู่ไม่ต้องกลัว thank you thank you very much โอเค <coughs> เอาไงต่อ ถ้าเรามี support จากเพื่อนผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน โอเคโดดไปครับสายนี้รู้เลยว่า ถ้าไม่อยู่ด้านหน้าก็ถือว่าปลอดภัยนะฮะ โอ้ยเย่โอเคไปกันต่อครับ เดี๋ยวพี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้าเดี๋ยวคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยโอ้โหวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย โอ้คุยกันหน่อยครับ โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้เลยติดไปหมดนะฮะ โอ้ยโดดเสียจัง ฮึบ เดี๋ยวโอ้โห เพิ่งรู้ว่าความโกงสายนี้มันอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้คนนี้ใช้เชี่ยวชาญมาเอาแต่ก็ตายตอนท้ายอะไม่เป็นไรนะครับถือว่าเขาทำได้ดีมาก อู้หูตายแล้วตายแล้วตายแล้วถอยก่อน ถอยก่อนนะครับ คือมีไม้เท้าอยู่5อันนะครับเป็นไฟ1นะครับเป็นขัง1นะครับแล้วก็เป็นอะไรอีกหนึ่งเนี่ยแหละไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ช่วยตีพี่แกก่อนแล้วโอ้โหพี่แกมาแล้วอุ้ยติดติดติดคนติดคนติดคนติดเราต้องซ้ำนะฮะเย่โอเคได้ kill อีกแล้วนะครับเฮ้ยพานี้ kill สวยนะฮะ stack kill สวยนะครับ โอเคเราไปกันต่อดีกว่านะครับ ไปเราไปยึดบ้างไหมเอาแบบให้ได้พี่เขาอย่างไรได้จับธงนะครับก็โอเคแล้วล่ะผมว่าแค่นี้ก็เยี่ยมยอดสำหรับผมแล้วล่ะโอเค อยู่บุกไปนะครับเราใช้นี้ก่อน ฮึบ <coughs> ไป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  บุกไปเงี้ย ฮึบ อย่า <coughs> โหลดแป๊บหนึ่งโหลดแป๊บหนึ่ง ฮึบจ้าเข้าไปครับเข้าไปเข้าไปอุ้ยเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นแล้ว อุ้ยโอ้โห จะมา ละลายฝันเลย <laughs> จบเลยนะครับ คืออันนี้ไปไม่ไปด้านหน้าด้วยนะบางที เดี๋ยวมีคนขโมยธงเราอีกแล้วล่ะ พอแล้วมั้ง <laughs> ขโมยกันบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปช่วยปกป้องฐานก่อนแล้วกันนะครับ ไม่หรอกผมเห็นคนตัวเปล่าอยากได้คิว <laughs> แต่มีคนตัวเปล่าน่ากลัวมากเลยนะบอกเลย จะอุ้ยโอ้โหหลบดิจิตอลจ้า เป็น skill ที่สแปมได้บ่อยมากโอ้โห skill ไฟเนี่ยของเขาสแปมได้บ่อยมากเลยนะ สาย mage นี้สู้ยากมากโอ้โหโคตร โอ้ไม่ไหวแล้วขึ้นดีกว่า <laughs> แหม่ยิงเพลินเลยนะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันมีทางลอดตรงนี้ด้วยเหรอ ก็ไม่บอกให้สร้างไว้ว่าไม่รู้จักปิดประตูซะเลย อุ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าร้อยโอ้กินแป๊บโอ้ พอเลิก <laughs> อยู่ไหนอ้าวหายนะครับ โอเคเรากลับไปทำภารกิจเราต่อดีกว่านะ อุ้ยสีแดงเราขโมยมาอีกแล้วเหรอโอ้โหขอขโมยบ้างนะฮะ โอ้ my god โอ้ my god help me please ฮึด ทำงานซะบ้างสายนี้นะครับสายนี้อุตส่าห์ เลือกมาสักทีเนี่ยเลือกมาทั้งทีนะครับเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์บ้างนะครับ อ้าว จบแล้วเหรอ <laughs> GG ครับ เดี๋ยวเขามี slash GG นะครับให้เรา slash GG นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำว่า good game เหมือนกันนะครับระบบตรงนี้ผมก็ชอบนะถือว่าใส่ใจรายละเอียดดีนะ <laughs> โอเคก็สำหรับ part นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วย to you share สวัสดีขอจบไปนี้กันก่อนนะครับ ก็ใครชอบที่จะมาเล่นนะผมขอทิ้ง IP ไว้ในคลิปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้ description อีกทีหนึ่งนะครับและ IP เซิร์ฟมันเซิร์ฟไหนครับผมลืมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ขอเวลาสักพักนะครับ เซิร์ฟไหนวะ What <laughs> I forget it เดี๋ยว จำได้ว่าน่าเป็นเซิร์ฟแรกๆไม่น่าซื้อไม่น่าใส่เซิร์ฟไปเยอะเลย นี่อันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ <coughs> ตอนนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกด like subscribe สวัสดีครับ Goodbye.